สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะยังอยู่ในหัวข้อจงหันกลับและตั้งใจใหม่ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ขอพระองค์ที่จะทรงนำเราในการเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ขอการทรงเจิมขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะอยู่เหนือทั้งผู้พูดและผู้รับฟังคลิปนี้ด้วยที่จะได้รับการทรงนำจากพระองค์และมีสติปัญญาจากพระองค์ที่จะเข้าใจถึงถ้อยคำของพระองค์และเป็นสิ่งที่พระองค์จะทรงตรัสผ่านพจนะของพระองค์ตอนนี้มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นส่วนตัวกราบมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สามคลิปที่แล้วที่ดิฉันได้พูดไปว่าเราควรจะกลับใจใหม่จาก อะไรบ้างนะคะ เราทุกคนล้วนผิดพลาดด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อเรามาหาพระเยซูคริสต์เราต้องกลับใจเสียใหม่และกลับใจอยู่เสมอตลอดชีวิตที่เราดำเนินกับพระเจ้าในโลกนี้หากเรายังมีคำว่าผิดพลาดอยู่นั่นก็คือต้องมีการกลับใจเสียใหม่ดิฉันได้พูดถึงบาปที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพโดยตรงและก็บาปที่เป็นเหมือนการไหว้รูปเคารพนะคะและก็ได้พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าเรียกว่าบาปนะคะตามมาตรฐานของพระคัมภีร์ ไม่ใช่ตามมาตรฐานของความคิดของคนในโลกนี้หรือตามศาสนาที่สอนไปนะคะแต่ตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ว่าอะไรคือบาปเรายังทำผิดต่อพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ และสิ่งที่เราจะต้องกลับใจเสียใหม่จากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ได้ฟังมาในสิ่งดีๆตั้งแต่เด็กๆมาจนโต และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ฟังและได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้วัดว่าคุณรู้มากเท่าไหร่แต่จะวัดกันตรงที่ว่าคุณได้ทำตามพระวจนะของพระเจ้ามากน้อยเพียงไรและนั่นแหละจะเป็นผลพิสูจน์ถึงชีวิตของคุณในการเติบโตในพระเจ้า วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องกระบวนการของการกลับใจนะการกลับใจก็ต้องมีกระบวนการต้องมีสิ่งที่บ่งบอกวันนี้ดิฉันจะพูดถึงห้าขั้นตอนในการกลับใจนะคะ การกลับใจที่แท้จริงสิ่งแรกเลยคนนั้นต้องสำนึกก่อนสำนึกไม่ใช่รู้สึกนะคะการที่เรารู้สึกนั่นก็ เป็นเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกของเราชั่วครู่ชั่วยามเราจะรู้สึกผิด แล้วเป็นสภาวะช่วงเวลาหนึ่งและหลังจากนั้นมันก็ผ่านไปและความรู้สึกผิดนั้นก็หมดไป แต่ การที่เราจะเข้าสู่การกลับใจอย่างแท้จริงไม่ใช่รู้สึกเท่านั้น แต่สำนึกผิด คำว่าสำนึกก็คือรู้ตัวว่าผิด แล้วไม่คิดจะทำอีกต่อไป นะคะ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยจะต้อง รู้สึกว่าตัวเองผิด รู้สึกด้วยตนเอง ซึ่งเกิดจากการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเกิดจากการทำงานของจิตวินิจฉัยผิดและชอบที่พระเจ้าได้ทรงใส่ไว้ในใจของมนุษย์ทุกคนหรือเกิดจากพระวจนะของพระเจ้าที่คุณปลูกฝังไว้ในใจของคุณแล้วก็เตือนคุณหรือเกิดจากการที่คุณฟังพระวจนะของพระเจ้าและคุณเริ่มสำนึกผิดนะ ฉะนั้นการสำนึกผิดก็รู้ตัวว่าตัวเองผิดไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้น ว่าเรารู้ว่าเราผิดก็ผิดเรื่องอะไรเราทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ เราผิดต่อพระเจ้าหรือเราผิดต่อมนุษย์หรือเราผิดต่อทั้งพระเจ้าและมนุษย์เหมือนกับ ตัวอย่างที่ดิฉันได้ยกอยู่ประจำก็คือบุตรน้อยหลงหายนะคะ เขาได้สำนึกผิดว่าวิถีที่เขาตัดสินใจเดินมา ตั้งแต่วันที่เขาออกจากบ้านนั้นเขาได้ทำผิดต่อพ่อของเขา เขาได้ตัดสินใจผิดพลาด เขาไม่ได้โทษใคร เขาไม่ได้โทษพ่อว่าทำไมอนุญาตให้เขา จึงเป็นเหตุทำให้เขาต้องมาเผชิญชะตากรรมแบบนี้ เขารู้ตัวว่าเขาตัดสินใจผิดและดำเนินชีวิตมาผิดตลอดและชีวิตจึงตกต่ำเช่นนี้ จึงรู้สึก สำนึกผิดและไม่เพียงแต่สำนึกผิดเท่านั้นรู้สึกเสียใจ เสียใจ บางครั้งความเสียใจนั้นก็อาจจะแสดงออกถึงการร้องไห้ เราจะเห็นหลายคนที่เสียใจในความผิดบาปของตนเองและก็ร้องไห้ มีคนมากมายที่เขารู้สึกผิด แต่เขาก็ยังทำผิดอยู่นั่นแหละ มีไหมคะที่หลายครั้งเราหยุดอยู่แค่นั้นแหละการรู้สึกผิดเท่านั้นไม่ใช่เป็นการกลับใจเป็นแค่จุดเล็กๆเริ่มต้นของการกลับใจ และการสำนึกผิด ก็ ไม่ใช่ หยุดอยู่แค่นั้นหลายคนสำนึกผิด รู้ว่าตัวเองทำผิดและเขาก็มักจะพูดว่า เขาผิดไปแล้วและเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นลูกของพระเจ้าต่อไปเขาจึงไม่ได้หันกลับมาหาพระเจ้า เขา รู้สึกผิดเขาสำนึกผิด เขาเสียใจ ก็เหมือนยูดาสไงคะ เขารู้สึกสำนึกว่าตนผิด เขาเสียใจในสิ่งที่เขาทำไป และเขาก็หยุดอยู่แค่นั้นเขาจึงทำลายชีวิตของตนเอง ก็มีคนเป็นจำนวนมากที่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เขารู้ว่าเขาผิด แต่เขาก็ไม่ได้ก้าวต่อไป แล้วเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาไม่เหมาะสม เขาขอเลือกวิธีที่จะ เดินอยู่ตรงนี้ต่อไป เดินในจุดนี้ต่อไปทั้งๆที่ไม่มีสันติสุขและไม่มีความชื่นชมยินดีที่จะใช้ชีวิตในจุดนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะดำเนินต่อไป แทนที่เขาจะก้าวต่อไปถึงการสารภาพนะคะ รู้สึกสำนึกผิดและก็สารภาพ การสารภาพเป็นการยอมรับ ในความผิดเป็นการประกาศออกมาด้วยปากของเราเองว่า เราผิดจริงและเราได้ทำผิดอะไรต่อพระเจ้าต่อมนุษย์เป็นการยอมรับด้วยปากการสำนึกผิดเป็นการยอมรับที่ใจของเราว่าเราผิด เราจึงต้องสารภาพต่อพระเจ้าถ้าเราทำผิดต่อพระเจ้า แต่ถ้าเราเราทำผิดต่อมนุษย์อ่ะเราก็ต้องสารภาพกับมนุษย์และขอการยกโทษจากเขา มีคนมากมายที่สารภาพแบบรวมๆนะคะไม่ได้เจาะจง ถามว่าพระเจ้าทราบไหมว่าเราทำผิดอะไรพระเจ้ารู้รายละเอียดความผิดที่เราทำแต่พระเจ้าต้องการให้เราพูดด้วยปากของเราเองเป็นการตอกย้ำตัวเราเองว่า เราทำผิดในเรื่องนี้และมันจะช่วยให้เราที่จะไม่หันกลับไปทำผิดในเรื่องนั้นอีกเพราะเราประกาศออกมาแล้วว่าเราผิดไปแล้วเราขอโทษ นั่นการสารภาพไม่เพียงแต่เป็นการอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเจาะจงไม่ใช่อธิษฐานว่าพระองค์เจ้าข้าลูกเป็นคนผิดคนบาปขอพระองค์ทรงยกโทษและอภัย เราต้องบอกว่าเราทำผิดอะไรต่อพระเจ้าเราผิดพลาดเรื่องอะไร เรื่องคำพูดเรื่องการกระทำเรื่องการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องการทำผิดต่อพี่น้องหรือเปล่า เราก็ต้องแก้ไขนะเราก็ต้องสารภาพขอการยกโทษและขอโทษพระเจ้าและขอโทษพี่น้องที่เราทำผิดต่อเขาด้วย หลายคนก็หยุดอยู่แค่นี้ เราจึงเห็นการฟื้นฟูมากมายที่มีการเทศนาให้คนกลับใจ หลายคนร้องไห้เสียใจ และก็เดินออกไปสารภาพบาปกับพระเจ้า ต่อหน้าผู้รับใช้และก็นักเทศน์ และก็หยุดอยู่เพียงเท่านั้น เสร็จงานฟื้นฟู กลับมาบ้าน ดำเนินชีวิตตามปกติ เหมือนเดิมและก็กลับไปทำบาปเดิมๆนั้นอีก นี่ก็ไม่ใช่การกลับใจที่แท้จริง เขาเรียกว่าการกลับไปกลับมาในบาปนั้นนะคะ เมื่อเราสารภาพแล้วเราต้องนำไปสู่การกระบวนการอีกขั้นตอนหนึ่งคือเลิก เลิกสิ่งนั้น ถ้าเราติดสิ่งเสพติดเราก็ต้องเลิก ตัดสินใจเอาออกไปจากชีวิตของเรา และขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าที่เราจะเลิกได้ บาปหลายอย่างเราไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วยตัวเราเองได้พี่น้อง ถ้าเราเอาชนะด้วยตัวเราเองได้ เราไม่ต้องมาพึ่งความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ความช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์ที่บนไม้กางเขนไม่เพียงแต่ตายแทนบาปเราเท่านั้น แต่ความช่วยเหลือยังอยู่ที่ไม้กางเขน เมื่อเราทำไม่ได้เราควรจะอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะช่วยลูกด้วย มากไปกว่านั้นเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีฤทธานุภาพอันไม่จำกัดของพระองค์ที่จะทรงช่วยเราในการใช้ชีวิตประจำวัน เพียงแต่เราอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระองค์ใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันในการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ เป็นเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ในชีวิตของเรา ที่จะต่อสู้กับบาปและการทดลอง และบาปที่เราเลิกแล้วที่เราจะไม่กลับไปพ่ายแพ้ต่อมันอีก เราต้องเลิก เลิกนิสัยนั้นเมื่อเราทำผิด ถ้าเราพูดไม่ดีทำให้พี่น้องเสียใจบ่อยๆในคำพูด เราก็ต้องเลิกที่จะใช้คำพูดเหล่านั้น เลิกนิสัยเหล่านั้น เลิกการกระทำเหล่านั้น ถ้าเราไม่เลิก เราก็กลับไปทำเหมือนเดิม เราก็กลับมาสารภาพ นั่นไม่ใช่การกลับใจที่แท้จริง เมื่อเราเลิกแล้ว เราควรจะทำอะไรคะ หลายคนก็หยุดอยู่ตรงนี้ พอเลิกแล้ว จึงทำให้เขาที่จะเกิดการพ่ายแพ้ได้ง่ายมาก เราดูพระเจ้าของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สี่สิบสาม ไปจนถึงข้อ สี่สิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อผีโสโครกออกมาจากผู้ใดแล้ว มันก็ท่องเที่ยวไปในที่กันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่าข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้น และเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่าง กวาดและตกแต่งไว้แล้วมันจึงไปรับเอาผีอื่นอีกเจ็ดผีร้ายกว่ามันเองแล้วก็เข้าไปอาศัยที่นั่นและในที่สุดคนนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรก คนชาติชั่วนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น แน่นอนเมื่อ เราได้รับ การ สัมผัสจากพระเจ้าการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในจิตใจในชีวิตของเรา ทำให้เราเข้าสู่กระบวนการการกลับใจ เราเสียใจเราสารภาพเราเลิกบาป และ เราตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ช่วงแรกๆแล้วก็ร้อนรนแล้วก็มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ร่วมกิจกรรมในโบสถ์อย่างไม่ขาด ช่วงแรกๆเราก็รู้สึกไปได้ดีมีชัยชนะต่อบาป และบางครั้งเราก็เลิกสิ่งเหล่านั้นได้ก็คืออาจจะเป็นสิ่งเสพติดอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีอาจจะเป็นการประพฤติบางอย่างที่ไม่ถูกต้องต่อพระวจนะของพระเจ้าอาจจะเป็นการทำบาปจากกิเลสตัณหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ไปสักพักหนึ่งเมื่อเราเริ่มอ่อนแรงลง เราก็ไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยได้อธิษฐาน และไม่ค่อยได้ใส่ใจในกิจกรรมในโบสถ์ เราก็เริ่ม อ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณและโอกาสที่จะกลับ ไป สู่ทางเดิมนั้นง่ายมาก ดิฉันเห็นหลายคนที่รับเชื่อในพระเจ้าหรือเป็นคริสเตียนที่เขากลับใจเสียใหม่ โอ้เบื้องต้นเขาไปได้ดีมาก แต่ไปสักระยะหนึ่งเขากลับไปที่เดิมเหมือนพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวนี้ เขาแย่ยิ่งกว่าเดิมพี่น้อง บางคนเลิกเหล้าได้นะพอกลับไปดื่มอีกรอบสองรอบสามนี่โอ้โหหนักกว่าเดิมเลย ตอนนี้นี่ เอาไม่อยู่แล้ว ลิซึมไปเลยนะ บางคนไปคลุกคลีกับบาปบางคนไปดำเนินชีวิตอยู่ในทางบาปหนักกว่าเดิม เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าเราปล่อยให้บ้านของเราว่างเปล่า เราไม่ได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเราไม่ได้ใส่พระคำของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการอบรมคนในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเอาพระวจนะของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเราคริสเตียนไทยขาดสิ่งนี้มากค่ะเพราะว่า ค่านิยมอย่างหนึ่งที่เราไม่ชอบก็คือหลายคนบอกไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ชอบอ่านหนังสือ ฉะนั้นเมื่อเข้ามาเป็นคริสเตียนแล้วเขาก็ยังมีนิสัยนี้อยู่ไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่ชอบ และก็ไม่อ่านหนังสืออะไรเลย แล้วเวลา ไปที่โบสถ์ ก็ไม่ชอบเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยก็ไม่เรียน ฟังคำเทศนาหรือก็ไม่จดไม่ค่อยใส่ใจ ฉะนั้นจิตวิญญาณของคุณจิตใจของคุณจึงว่างเปล่าไม่มีพระวจนะของพระเจ้า จริงๆแล้วการเรียนพระวจนะของพระเจ้าไม่เหมือนกับการเรียนข้อมูลในโลกนี้นะคะ กษัตริย์โซโลมอนได้กล่าวไว้ว่าการเรียนข้อมูลในโลกนี้ยิ่งเรียนก็ยิ่งเป็นเหมือนภาระหนัก แต่การเรียนพระวจนะของพระเจ้านั้นนำการปลดปล่อยมาสู่ชีวิตของเรา การเรียนพระวจนะของพระเจ้านำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเรา การเรียนพระวจนะของพระเจ้าเป็นการนำความสว่างเข้ามาในชีวิต การเรียนพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะเรียนรู้วิถีใหม่ที่เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร เมื่อเราหันกลับจากทางเดิมที่เรารู้ว่าเราเดินผิดแล้ว เมื่อเราหันมาหาพระเจ้าเราควรจะเรียนรู้ว่าทางใหม่เราควรจะเดินอย่างไร จึงจะถูกต้อง เราต้องเรียนรู้ เราต้องเข้าการอบรม เราต้องเข้าการเรียนรู้อย่างหนัก บางอย่างบางเรื่องเนี่ยที่เราจะเอาชนะบาปที่เป็นนิสัยของเราได้ตั้งแต่เด็กๆที่ดิฉันได้พูดไปแล้วว่า ต้องอัดพระคำของพระเจ้าอย่างมากเลย เราเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบของคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าล้างสมองนั่นแหละ ในสมัยแต่ก่อนที่ดิฉันเป็นวัยรุ่น ดิฉันมักจะได้ยินว่าระวัง พวกพรรคคอมมิวนิสต์ เมื่อเขาจับวัยรุ่นไป เขาจะเอาไปเข้าป่า แล้วเอาไปล้างสมอง นั่นก็คือว่าเขาจะเปิดเกี่ยวกับลัทธิ และเขาจะสอน เขาจะอบรมเกี่ยวกับลัทธินี้ตลอดเวลา คนเหล่านี้ไม่มีสมองที่จะว่างไปคิดอย่างอื่น หรือไม่ไม่ไม่มีข้อมูลอย่างอื่นที่จะรับเข้ามาในสมอง รับเข้าแต่ลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่ออยู่อย่างนั้นเป็นเดือนเดือนเป็นปี ลองคิดดูซิว่าในสมองเขาต้องเต็มไปด้วย ลัทธิคอมมิวนิสต์ เห็นไหมคะ ว่าเราใส่อะไรเข้าไปในชีวิตของเรา เราจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น เราต้องใส่พระคำของพระเจ้าลงไปเยอะๆ เพื่อเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และเดินทางใหม่ตามวิถีแห่งพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่รับพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ตามพระวจนะของพระเจ้าตามทางใหม่ของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตคริสเตียน คุณไม่มีพระวจนะก็เหมือนไม่มีอาหารฝ่ายวิญญาณ คุณไม่มีพระวจนะคุณก็ไม่มีพลัง ในการใช้ชีวิต คุณไม่มีพระวจนะ คุณก็เดินผิดทิศผิดทางตลอด ฉะนั้นเราต้องกลับใจเสียใหม่อย่างถูกต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างถูกต้อง ไม่เพียงแต่รู้สึกผิด ต้องสำนึกผิด เสียใจในสิ่งที่ตนเองทำ สารภาพกับพระเจ้า และถ้าเป็นความผิดต่อมนุษย์ เราก็ต้องขอโทษมนุษย์ด้วย และก็เลิก เลิกสิ่งเหล่านั้น เอามันออกไปจากชีวิตของเรา เข้าสู่กระบวนการการล้างสมอง ใช้พระวจนะของพระองค์อัดเข้าไป ฟังเรียนรู้เดี๋ยวนี้เรามีพระคำของพระเจ้าเยอะมากใน YouTube แต่ก็ต้องเลือกหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นได้ก็เป็นลูกแกะของพระเจ้ากินอาหารในคอกปลอดภัยที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ ที่เราจะเป็นบุคคลที่กลับใจเสียใหม่อย่างแท้จริง